สวัสดีครับผม สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ อยู่กับ Gatzaรีแอคเลยยังอยู่กับ Gatza X 4EVE กลับมาแล้วนะคะทุกคนเพื่อนสาว เพื่อนสาวอย่า <laughs> มาอวดสีผมใหม่ใดๆเมษาเมใจ สงกรานต์ไงคะทุกคนสงกรานต์ใครไปเล่นน้ำกับ 4EVE บ้าง อย่าลืมถ่ายรูปมาฝากกันด้วย อัดคลิปอะไรใดๆมาให้กันดูด้วย เพราะว่าทางนี้นะคะ ไม่ได้ไปนะคะ ฝากทุกคนไว้ด้วยนะคะ เราจะเป็นทีมหน้าจอที่ดี <laughs> นะคะ เอาเป็นว่าเสียใจอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าสงกรานต์ปีนี้มันมีภาระจริงๆ <laughs> มันมีภารกิจบางอย่างที่สำคัญมากๆสำหรับสงกรานต์ปีนี้นะคะ เอาเป็นว่าฝากทุกคนไปหาเจ็ดสาวด้วยละกันนะคะ ขอให้ enjoy กับสงกรานต์นะคะ แล้วก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ แล้วก็ระมัดระวังด้วยนะคะ เรื่องของอุบัติเหตุใดๆ หรือว่าใครที่อยู่ต่างจังหวัดแล้วจะไปเข้าเมืองกรุง แล้วก็จะไปเล่นน้ำกับ 4EVE <coughs> ก็รักษาสุขภาพแล้วก็ระวังเรื่องอุบัติเหตุด้วยละกันนะคะ เอาละวันนี้เรามาทำอะไร มาทำอะไรล่ะ ก็เหมือนกันเหมือนเดิมนะคะ ก็คือตีสิบเดย์เขาทำรายการออกมาใหม่ แล้วประเดิม EP แรกด้วย 4EVE เห็นสปอยแล้วแหละ แต่ก็หลบอยู่ ไม่ได้ดูเต็มใดๆ ก็เลยจะมาดูพร้อมกับทุกคนนะคะ สำหรับใครที่ดูแล้วก็มาดูด้วยกันอีกนะ ม่วนจอยไปด้วยกัน เพราะเราเป็นเพื่อนกัน เอาล่ะ พร้อมแล้วก็ let's go รายการนี้น่ารัก มันเรียกว่าอะไร Spotlight ตีสิบเดย์ใช่ปะ
สวัสดีค่ะพวกเรา
ดีค่ะ
4EVE
สวัสดีค่ะ Hannah4EVE นะคะ
สวัสดีค่ะ
อย่า
Punch4EVE ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
Taaom4EVE ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ Mind4EVE ค่ะ
สวัสดีค่ะ Jorin4EVE ค่ะ
อย่า สิครับ
ก็เป็นสไตล์ใหม่ค่ะ ที่พวกเราไม่เคยทำอย่างที่พี่บอกเลย แล้วก็ถามว่าชอบไหมชอบนะ พวกเราทุกคนชอบเพลงนี้มากตั้งแต่ฟัง demo แล้วค่ะ คิดว่ามันเป็นเพลงที่จะเซอร์ไพรส์แฟนคลับเซอร์ไพรส์คนฟังมากๆเพราะว่าพวกเราเต้นมาตลอดวันนี้เราแบบมาโชว์
เซอร์ไพรส์จริงค่ะ
vocal บ้างค่ะ ก็คิดว่าดี
แล้วแกก็เต้นอีก
น่าจะชอบกัน
ได้ลองทำอะไรที่แบบตัวเองอาจจะยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเฮ้ยเราทำได้อะไรเงี้ยเหมือนได้ challenge ตัวเองใหม่ๆอยู่ตลอดอย่างเช่นล่าสุดฝั่งแรปก็ต้องมาแบบ
ได้ทำลายกำแพงของตัวเอง
vocal กันหน่อยอะไรเงี้ย
ผลงานเพลงที่ผ่านมาไม่ชอบไหนเพราะอะไร
ชอบ Casual ค่ะ เพราะว่าเป็นเพลงที่ไม่ได้ร้องเองมันเป็นสไตล์ที่เราชอบอยู่แล้ว
ที่หนึ่งในใจ
คือคิดว่าถ้าแบบดัดแปลงอีกนิดนึงอ่ะ
แฮนนาแบบชอบเพลงนี้ตลอด
มันออกแนว R&B ได้ แล้วหนูเป็นคนชอบฟังอะไรแบบนี้อยู่แล้ว
อ่า
จริงๆนี่ชอบหลายเพลงเลยเพราะว่าแบบ 4EVE มันมีหลายอารมณ์อะเนาะมันได้ทุกแนวแต่ว่าถ้าต้องเลือกเอาแจ็คพอตละกันเพราะว่านี่เป็นคนชอบฟังเพลงเดือดๆแล้วนี่รู้สึกแบบมันเป็นเพลง
เออ เออ อ่า
ที่
Rise Command Target <laughs>
ฟังแล้วแบบอยากลุกออกมาเต้นตอนนั้นเลยอ่ะ
โอ้
ใช่ก็เลยเลือกแจ็คพอตค่ะ
โอ้
ออมจะชอบเพลง Trick or Treat ค่ะ เพราะว่า
อืม
ชอบเทศกาลฮาโลวีนด้วย แล้วก็พอมี Trick or Treat มาก็เลยแบบชอบมากความกุ้งกิ้งกุ้ง
เออ แต่นี่เวลาแบบฟังเพลง Trick or Treat อะหน้าตาออมลอยขึ้นมาตลอดเลยทำไมไม่รู้คือมันเหมือนเป็น <laughs> มันแบบมันมีความแบบตาออมออกมาเลยอะแล้วเนี่ยแบบตั้งเสียงเพลงรอสายไลน์อะเป็นเพลง Trick or Treat ใช่ปะทุกครั้งที่ได้ยินอะมันจะเป็นหน้าตาออมตลอดเลยจริงเออ แล้วอย่างเพลงถ้าเป็นเพลงแจ็คพอตอะแล้วเนี่ยเป็นเล่นเกมเล่น PUBG ใช่ปะก็จะต้องนึกถึงฉากที่แบบยิงปืนกันในเกมอย่างนี้ตลอดเลยเวลาเพลงขึ้นอะโอ้ ทำไมทุกคนเป็นวะทุกคนเป็นเหมือนกันปะ
ค่ะสำหรับเราเป็นทางเพลงช้าหมดเลยค่ะ ชอบวันแรกของวันที่เหลือค่ะ แล้วก็เนี่ยหยดน้ำตาค่ะ
เออ
ถ้าชอบมากที่สุดก็คือตอนนี้ชอบหยดน้ำตาให้หยดน้ำตาเป็นที่หนึ่งในใจ
อืม อืม
แล้วก็อยากให้เป็นที่หนึ่งในใจทุกคนด้วยนะคะ
เย่ อ้าว
แต่ว่าถ้าเป็นเพลงถ้าไม่ใช่เพลงล่าสุดเนี่ยชอบเพลงบอกรู้สึกมันแบบ
แพรวพราวทำไมอ่ะ อ่า ไป <laughs>
ค่ะ ก็จริงๆ ฝากพวกเราวง 4EVE ด้วยนะคะ มีอีก 2 คนที่ไม่มาค่ะ มีทั้งหมด 7 คนนะคะ แล้วก็มีหลากหลายสไตล์เพลงให้เลือกฟังได้เลย เพราะว่า 4EVE ออกมาแทบจะทุกแนวแล้วเนาะ ใครชอบเพลงช้า เพลงเต้นๆ หรือเพลงน่ารักเนี้ย กด search 4EVE มีทุกแนวเลยค่ะ
จริง จะขับแบบกระดีจิบไปแบบกระดีก็ได้
ของหนูก็จะเป็นท่อนสุดท้ายค่ะคือใน demo อ่ะเขาจะร้องเหมือนท่อนแรกกับท่อนที่สองแล้วหนูรู้สึกมันขัดใจตัวเองอ่ะ
อืมอืม
ก็เลยบอกพี่เขาว่าแบบพี่หนูเตรียมนี้มาจากบ้าน
เออ เออ
ลองร้องให้เขาฟังก่อนว่าชอบไหม แล้วก็เขาก็ซื้อก็ให้ผ่าน
แฮนนาแฮนนาต้องมีลูกเอื้อนลูกคอใดๆก่อนจะกลายเป็นหยดน้ำตา
เราแต่ว่า
คือไม่รู้อ่ะนี่แค่รู้สึกว่าถ้าตัวเองรู้สึกว่าอยากร้องไห้ก็คือร้องเลย นี่รู้สึกว่ามันคือทางออกที่ดีที่สุดมากกว่าแบบอั้นมันไว้อะเพราะว่ามันแบบมันก็จะยิ่งอึดอัดแล้วมันก็จะยิ่งสะสมนี่รู้สึกว่าการร้องไห้เป็นการทำให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้นได้ไวที่สุดเลย
อืม อืมอืม อืมอยากร้องก็ร้องออกมาเลย มีมนุษย์ต่างดาว
มีค่ะ
เออ
ทุกคน
เออ
อีกไม่กี่วันอีกไม่กี่เดือนนาซาเขาต้องออกมา
อ่ะ
confirm ว่ามันมีอยู่จริง
โอ้
ในโลกเอเลี่ยนเขาอาจจะมองเราเป็นแบคทีเรียหรืออะไร
ใช
อ๋อ
ก็ใคร่จะไปรู้ใช่ไหม
อ๋อ
เพราะ ราะฉะนั้นเป็นคำถามที่ไร้คำตอบแต่เชื่อว่าในนอกโลกนี้
ใน MV ก็คือเหมือนเป็นการแบบว่าพระเอกเป็นมนุษย์ต่างดาวแล้วก็นางเอกเป็นคนปกติใช่ไหมคะแต่ว่าในความเป็นจริงคือเหมือนไม่สามารถรักกันได้อะไรเงี้ยมันก็เหมือนเป็นการแทนที่แบบว่าเฮ้ยเรารักกันนะแต่ว่าสถานะของเรามันไปต่อไม่ได้อะไรเงี้ยมันเลยแบบอาจจะถ่ายทอดมาเป็น MV นี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยลองคิดเอง
ตีความได้หลายแบบหลายแบบ
ถ้ามันจะมีจริงอยากบอกว่า
อยากเจอ
อยากเจอ
แปลก
ตาดำเธอไว้
เออ
Say hi มา make friend กันมาแลกเปลี่ยน culture มาแลกเปลี่ยนความรู้กัน
ไหนๆก็มาโลกทั้งทีเอาเพลง4EVE ไปฟังบ้าง
เออ
บ้านบ้าง
รีบด้วยนะเตง
เออดาวนู้นเขาจะมี YouTube ปะล่ะ
เป็นคนเศร้าเหมือนกัน
เออ
ไม่ส่วนตัวแบบเป็นคนสนุกง่ายเศร้าง่ายเป็นคนแบบว่ารู้สึกง่ายอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ส่วนตัวชอบฟังเพลงเศร้าอยู่แล้วแล้วก็เพลงเนี้ยมันเศร้ามากความจริงตอนนั้นแบบนั่งฟังด้วยกันเนี้ยหนูก็แบบเกือบร้องไห้นะเพราะว่าแบบมันเศร้า
Sensitive เห็นตัวเองครั้งแรกในความรู้สึกยังไง
อุ๊ย
หนูว่าเราแซวกันทั้งวงมากกว่า
หนูมีคำถามจะถามพี่โจมาหลายรอบแล้ว
อะไรมา
หยุดหยุดหยุดอยากรู้ว่าทำไมเวลาเศร้าต้องกัดปาก
เออ
เพราะว่าเราอยากเจ็บที่ปากมากกว่าเจ็บที่ใจเจ็บที่ปากมากกว่าเจ็บที่ใจ
เอ อ เออ
จริงเราทำ react ไว้ด้วย
ใช่คือเรามีคลิป reaction อยู่แต่สำหรับหนูนะ หนูไม่ได้เห็นการถ่ายทำไงเพราะว่าส่วนมากเขาจะไปถ่ายแยก
ใช่
แต่ reaction แรกคือแบบ คืองงแต่มันก็จะมีบางซีนที่ขำตัวเองเพราะว่ามันมีซีนหนึ่งที่มาปลอบใจพี่โจคือตอนนั้นหนูขำเยอะมากแล้วหนูก็ต้องแบบ คือในใจคือขำอยู่
เออ
4EVE ไม่เคยเล่น MV ที่เป็นแบบดราม่าขนาดนี้
ใช่ใช่
ใช่อันนี้คือก็เลยมีความแบบถ้ามองหน้าเพื่อนแล้วมันจะขำนิดนึงก็คือแบบหยุดอย่ามองหน้า
ใช่ อันนี้ซึ่งขอแบบขอแก้ต่างก่อนนะคะ จริง ๆ แล้วอ่ะ MV มันไม่ได้ขำหรอก
ใช่
แต่ว่าเป็นที่พวกหนูเองที่เหมือนเรา
อุ้ยเศร้าเศร้ามันเป็นการแซว
เออ
นี่เศร้าร้องไห้แล้ว
โอ๊ย
จริงๆ วันนั้นเป็นวันดีเดย์แห่งการแบบเห็น เรียกว่าอะไรด้วยความที่4EVE ไม่ค่อยได้ทำไม่ค่อยได้ทำ MV ที่เป็น storyline เยอะใช่ไหมคะ เราก็จะได้พบเจอการตีความของการแบบเฮ้ยมองภาพว่า story ใช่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 ก็เลยแบบเห็นหลายอย่างที่เกิดขึ้นในวันนั้น ไม่ว่าจะเป็นปลาหมึกหรือว่าแมงกะพรุน
The Sims บ้าง
เดี๋ยวก่อนขอดูก่อนอะไรอันนี้บอกว่าโทษนะแต่แบบเอ๊ะแมงกะพรุนคิดเองอยู่บนท้องฟ้าเหรอ Amazing มากแต่พอจริงๆมันเป็นไรบนนั้นนะคริสตัลนั่นสีเขียวอยากรู้ความหมายกงนี้อันนี้บอกว่าเฉลยแล้ววันนี้หยดน้ำตา4EVE คอสเพลย์เป็นแมงกะพรุนหยอกๆจะสาวอภินิหารแมงกะพรุนลอยได้จริงๆแล้วพระเอกเป็นตัวอะไร เออทุกคนทุกคนมันคือแมงกะพรุนใช่ปะตอนเราดูครั้งแรกเราก็แบบแมงกะพรุนอยู่บนฟ้า แมงกะพรุนอยู่บนฟ้าอย่างเงี้ยคือแบบเออถ้าใครไปดู react เราในแบบ react MV นะคือมันมองเป็นแมงกะพรุนจริง โอ้ แก พระเอกเป็น
อาโจ
เอเลี่ยน
ค่ะเขาก็วางไว้ให้พระเอกเป็นเอเลี่ยนแหละค่ะ
เอเรียน
ใช่ ก็เป็นแมงกะพรุนให้ได้ย่อมได้ค่ะ
ใช่ ใช่เรา
เออ
ก็จะเป็นสาหร่ายทะเลให้ด้วย
เออ
อยู่กัน7 คน
สาหร่ายทะเลก็คือ 4EVE นะคะเป็นสาหร่ายสใจ ต้องกับดาว
คำถามแรกเลย ทำไมอยู่ดีเป็นเอเลี่ยน <laughs> ทำไมล่ะ
ถ้าเป็นคนที่รักมากเราคงตามไปปะ
อุ้ยยากอ่ะ
เออ
เฮ้ยเธอจะตามไปเลยเห
ตามไป
ตามไปด้วย
รอ
เฮ้ยชีวิตหนึ่งมันต้องลอง
เออ
อ๋อ passion ชัดอยู่นะ
เอาอันนี้แค่แบบใน
เข้าใจได้
way ที่ไม่ใช่เอเลี่ยนแต่เป็นคนด้วยกัน เคยแบบมีประสบการณ์ที่แบบชอบคนหนึ่งมากๆแล้วเขาก็ชอบเรามากๆ
อ่า เอ้ ย
แล้วเขาก็ชอบเรามากๆ แต่ว่าไปต่อไม่ได้
โอ้ เศร้านะเศร้านะ
เขาตั้งใจเรียน
อ่า
แบบ เขาเป็นคนเกาหลีอะค่ะ แล้วคือ
เอ้ ย โอปป้าสลังเฮ
ไม่ คือเขาเป็นคนเกาหลีแล้วทีนี้ครอบครัวเกาหลีจะเคร่งเรื่องการเรียนค่ะ
พูดได้เหรอคะ
เออเออ
คือคุยสมัยนี้มันมี Messenger มี Line ไม่ค่ะ คุยผ่านอีเมลค่ะทุกคน
เออ
เขาจะเป็นคนที่แบบว่าก่อนนอนจะต้องเอาโทรศัพท์ไว้หน้าห้องแล้วค่อยไปนอน แล้วเรารู้สึกว่ามันยากเกินไป
เออ
เพราะฉะนั้นความรักเราไปต่อไม่ได้แค่นี้เถอะ
เออมันเป็นโอ้มันไปต่อไม่
เลยไงหยดน้ำตา
เนี่ยค่ะ ไม่ได้บอกเลิกแต่เป็นการปรึกษากันคุยกันว่าแบบ งั้นก็เป็นเพื่อนกันดีกว่า เพราะว่าคุยผ่านอีเมลดิฉันก็เหนื่อยเหมือนกันเนาะ เพื่อนเขาเล่น
ใช่
Messenger หมด โอ๊ยตายแล้ว
เออแต่ฉันชอบมากตั้งแต่แบบเล่าหัวมาว่าเราคนเคยมีคนนึงเขาเราชอบเขามากแล้วเขาก็ชอบเรามากเออเลิศ
เออ เออเลิศ ตื่นมาเป็น member แล้วอีกหนึ่งคนเป็นใคร
เป็นคนอื่นเป็นคนอื่น
อ่า
ตื่นเป็นพี่ไม้ใช้เงินค่ะ
เออ เออ
ขอโทษนะเธอก็ใช้
เออ
แต่ฉันใช้แบบมีเหตุผล
เออ อ๋อจะบอกว่าพี่ไมค์ใช้แบบไม่มีเหตุผล
ใช้แบบไม่มีเหตุผลเนาะ
เออ
เราไม่เหมือนกัน
เออ เออ
แต่ละคนมันจะมีเรื่องตลกต่างกันอะแล้วหนูเป็นคนขำง่ายด้วยแบบอะไรที่มันไม่ตลกสำหรับคนอื่นอะ
อืม อืม อ่ะ เออเออ
มันอาจจะตลกสำหรับหนูไง อะไรวะ
MV
ไม่ปัน
ในตอนถ่าย MV มีอะไรตลกวะ
เออ
เหมือนจะเป็นตอนนั้นมั้งอยู่กับฝ้ายกับอาอาย ไปทำอะไรกันสักอย่างนี้แหละแล้วเหมือนแบบ
เริ่มละเริ่มหัวเราะก่อนละ
ไปกินขนมปัง
อย่าเพิ่งขำ พี่เข้าใจปะ
นี่แหละค่ะก็ ใช่ใช่อย่างค่ะอย่างที่บอก
ไม่ต้องทำอะไรละขำละโอเค ร้องไห้ออกมากับกั้นน้ำตาไว้อะ
ระหว่างร้องไห้ออกมากับกลั้นน้ำตาเอาไว้ เลือกหยิบเครื่องสำอางมาเติมหน้าแล้วก็สวยๆเชิดๆดีกว่าค่ะ
เอา เอออะไรวะ
เฮ้ยแต่ถ้าเอาจริงๆก็เป็นคนเลือกที่จะร้องไห้เลย แต่ว่าจะไม่ชอบร้องไห้ต่อหน้าคนอื่น ตามเพลงอ่ะเออตามเพลงเลยอ่ะแบบ
ตามคอนเซปต์เพลงเลย
เออเออเออ
ว่าไม่ชอบร้องไห้ต่อหน้าใครแบบฉันขอร้องคนเดียวแต่ขอแบบอยู่ในที่ของฉันอะไรเงี้ย
อืมอืม
พี่ไมค์ให้หน่อย
เออ
แบบจริงพี่ออม
มันจะมีทองออกมาจากน้ำตา
ใช่ มันเลยเป็นความลับสุดยอด
พูดไปเรื่อยค่ะขอโทษด้วย
อ๋อ อะไรอ่ะเออ
โทมิจุนชิเลยในหัวจริงๆถ้ารักไปแล้วเหรอคะส่วนตัวแล้วรู้สึกว่าจะทำทุกอย่างให้รักกันให้ได้ค่ะ
<laughs> สุดละ อืม เออ
เพราะแบบมันจะไม่มีทางเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยก็ต้องพยายามก่อนต้องพยายามก่อน
อ่าอ่า
ฉันหายใจไม่ออก
ต้องพยายามก่อนต้องพยายามก่อน
เออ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 ก็ไปเป็นเอเลี่ยนกับเขาไปเลย
สิ่งที่คาดหวังเหรอ คาดหวังว่าทุกผลงานที่ปล่อยออกไปมันจะไปทัชใจหลายๆคนมากขึ้นอยากขยายฐานแฟนคลับของ
อืม
4EVE ด้วยแหละค่ะ อยากให้ทุกคนมารู้จักพวกเรา แล้วเราก็อยากรู้จักทุกคน อยากเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของทุกๆคนนะคะ
ยา
กติกาเกม
เธอเป็นส่วนหนึ่งของทุกๆคนอยู่แล้วสำหรับ For I ที่สำคัญเลยก็คือคุณจะตีตลาดคุณแบบตอนเบลชาตีตลาดแบบตีตลาด สากลมาแล้วอะแต่หลังจากนั้นคืออ้าวแล้วอยู่ทำอะไรอะ เออ เออ เออโอเคนะเข้าใจตรงกันปะเข้าใจปะอ่ะอันนี้มาถึงในเรื่องของกติกาเกมนับ1ถึง50ให้สาวๆนับเลข1ถึง50คนละไม่เกิน3จำนวนใครจบที่เลขสุดท้าย ต้องโดนทำโทษด้วยการให้กินน้ำตาเอเลี่ยนเออ ก็คืออะไรวะน้ำตาเอเลี่ยน นับ1ถึง50นะใครที่นับ50จะต้องเป็นคนแพ้นะคะทุกคน
นับ1ถึง50ให้สาวๆนับเลข1ถึง50คนละไม่เกิน3จำนวนใครจบที่เลขสุดท้ายต้องโดนทำโทษด้วยการให้กินน้ำตาเอเลี่ยน
อ่า
1 2 3
4 5 6
7 8 9
10
11 12
เออ12
13 14 15
16 17
18 19
20 21 22
23 24 5
26 27 28 29
30 31 32
33 34
35
36 37 38 39
40
41
42 43 44
45 46 47
48 49
50ค่ะ
<laughs>
ขอ
เออ
อุ้ยพี่นาย
มันคืออะไร
อันนี้นะคะน้ำตาเอเลี่ยนนะคะผู้แพ้
ต้องทำแบบว่าไม่ react ด้วยเพราะว่าเป็นการกลั้นคล้ายๆกลั้นน้ำตาเป็นการกลั้นอารมณ์ตัวเองเอาไว้
เออใช่ เป็น challenge
challenge นะ
อ่า
มันคืออะไรอ่ะ
ช้าลงหน่อยได้ไหม ขอให้เธอหันไปก่อน และอยากจะร้องค่อยร้องให้หมดใจ
ร้องต่อร้องต่อ
น้ำตาน้ำตาน้ำตา
มันคืออะไรอ่ะ
ฝากพวกเราวง 4EVE ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากเพลงใหม่ของพวกเราด้วยค่ะ หยดน้ำตาค่ะ สามารถฟังได้แล้วที่ YouTube ช่อง 4EVE หรือว่าสตรีมมิ่งทุกแพลตฟอร์มนะคะ
นั่นคือไอ้นั่นปะ
แล้วก็ฝากเพลงอื่นๆในช่องด้วยนะคะ
ครับ
อ๋อแล้วก็สามารถไปเล่น challenge ได้นะคะ TikTok เพลงนี้นะคะ เล่นคอนเทนต์อะไรก็ได้ แล้วก็ใส่ในแผ่นเสียงหยดน้ำตานะคะ
ใช่
แล้วก็แฮชแท็กหยดน้ำตา 4EVE แล้วก็แฮชแท็กหยดน้ำตา challenge ค่ะ
เย้
SpotLike ตีสิบเดย์
เย้ เย้เอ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  โอเค นะคะทุกคนโอเคเมื่อกี้เขาให้ 4EVE ไม่ใช่คือพี่มายกินอะไรอ่ะไอ้น้ำตาเอเลี่ยนมันคืออะไรหรอ ไม่ใครรู้ช่วยบอกที มันคืออะไรหรอ <laughs> รสชาติมันเป็นยังไงหรอ มันถึงเป็นบทลงโทษได้มันคืออะไรอ่ะ เอาละค่ะจบไปแล้วนะคะสำหรับ Spot อะไรนะชื่อรายการอะ Spotlight นะคะ Spotlight นะคะ Spotlight by ตีสิบเดย์นะคะสำหรับรายการใหม่ EP ที่ 1 ประเดิมด้วย 4EVE อย่า สนุกสนานเรารู้สึกว่า ถ้ารายการเนี้ยจะต้องเป็น skill ประมาณแบบ skill วาไรตี้สูงหน่อยรายการถึงจะแบบไปได้เรื่อยๆซึ่ง 4EVE ทำได้อยู่แล้วนะคะสำหรับการโฮรายการให้ไปได้ขับขันแล้วก็ 4EVE สามารถเมาท์มอยกันไปได้เรื่อยๆมันเป็นอย่างนั้นนะคะเด็กๆทั้ง7คนยิ่งถ้าอยู่กัน7คนครบนะคือมันรับส่งกันแบบ คุยกันเป็นชั่วโมง2ชั่วโมงก็ไม่กล่อยอ่ะมันสามารถมีเรื่องเล่าเรื่องพูดกันไปได้ตลอดเนาะจากการติดตามจากการดูไลฟ์ ที่ผ่านมา 4EVE ทำได้แล้วก็สำหรับใครที่สปอนเซอร์ใดๆสนใจให้ 4EVE นะคะไปจัดรายการนะคะ Variety นะต้องเข้าแล้วนะต้องเข้าแล้วนะคะ 4EVE ทำได้ หรืออยากจะให้ 4EVE ไปเล่นซิทคอม ได้ 4EVE เล่นซีรีส์ด้วยกันได้นะคะเอาล่ะก็ฝากไปด้วยนะคะปั่นวิวนะคะหยดน้ำตาไม่รู้ว่า10ล้านหรือยังนะ10ล้านหรือยัง อย่าลืมนะคะอย่าลืมเข้าไปดูกัน ละ ก็ยังรอเพลง comeback ต่อไปนี่ไม่รู้ว่าแบบก่อนสงกรานต์หรือแบบเขาจะอาจจะปล่อยมาช่วงแบบ สงกรานต์พอดีหรือเปล่า เอามาแบบม่วนจอยกันในแบบเอิร์กเอาแบบเพลง Dance Dance Remix ในวันสงกรานต์หรือเปล่า หรือว่าจะมาหลังสงกรานต์หรือเปล่า ไม่รู้ เอาไปนว่าติดตามกันต่อไป ระหว่างนี้ก็ฟังหยดน้ำตาวนไปก่อน เอาละค่ะทุกคน วันนี้ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้กันซะด้วยนะคะ เอาไว้วันนี้ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย